นี่ครับ พามาชมคันปี สิบแปด นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่ คันนี้ วี ไอ พี เก้าที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทพี่น้อง วี ไอ พี ชุดใหญ่เลยครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงกระหึ่มน่องๆรถแห่ครับผม ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับผม นี่ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ของ Fortuner ครับผม นี่ดูหน้ากันหน่อยนะครับ โอ้ คันนี้หน้ากระจังเป็นเวนจูรี่ด้วยนะครับ ทะเบียน สองเจ็ดหกเก้า นะครับ คันนี้ สดก็ได้ผ่อนก็ดีนะครับ คันนี้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นี่ จัดโปรให้ต้อนรับปีใหม่นะครับ ภายในจะเป็นโทนเบาะสีครีมนะครับ นะครับ นี่ครับ ภายใน วี ไอ พี นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สนอกสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง สองแปดเก้า ถนน สามสี่ศูนย์ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับผม นี่ครับ ดูที่อื่นไม่ถูกใจนะครับ ลองแวะมาดูคันนี้นะครับ ที่ลอง สองแปดเก้า นะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง สองแปดเก้า ได้เลยนะครับ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ นี่ครับ พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน บอดี้สวย รถปีใหม่ไม้น้อยนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ ได้จอ Android สิบ นิ้วแล้วนะครับ นี่เราจะใส่จอ Android ให้ใหม่เลยนะครับ สวยสดงดงามครับ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ สำหรับวันนี้คันนี้ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย